รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาอีกเอาอีก ไม่มันยังไม่หมดเลยเป่าตรงช่องเล็ก
เปล่าถ่ายยายด้วยเร็ว
ถ่าย
ถ่ายยายด้วย
เราต้องต้องนั่งต้องนั่ง ยืนนานติดต่อกันไม่ได้มันเจอถ้ายืนนาน
ถ่ายถ่าย TikTok มันเดินเฉยเลย
ด้านด้านมา
หลายคึกคัก
ตามมาตามมาตามมา
นั่นใครกันเนี่ย
สบายแล้วก็เลยวันนี้มาขายได้
เอ้ยซองมาเยอะกว่าว่าเก้าวันเสาร์อ่ะ บ้านใหญ่ก็ต้องได้ซองเยอะดิ เอาไว้ลวงนะดูมันดูมันยิ้มดูมันยิ้ม
บรรพบุรุษ
หวานเจี๊ยบ
อันไหนคือแม่ของยายแหม่ม
เป็นอย่างนี้จริงๆ เดี๋ยวตอนกลับบ้าน
อันไหนคือแม่ของยายแหม่ม
แล้วถ้าเมียมันเอากลับบ้าน
กลับไม่ได้ว่าก็ไปมีปัญญาก็ถึง
โมครับ
ไม่มีใครเลี้ยงเนี่ย
ทำอะไร
เก็บไอ้นี่ไว้ให้ด้วยนะอะไรขนมกินขนมเทียนของไหว้ขนมอะไรพวกนี้ถ้าแม่ไม่อะไรแม่ไม่เอาอ่ะนะ
เออทำอะไร
ว่าไง ถ่ายอะไรเนี่ยถ่ายอะไร
นวด
พอพอมาเปลี่ยนเอาโทรศัพท์ไปนี่
ไม่ ไม่
โอ้ทำไมมันลมมันมาทางนี้
ใช่ไหมนี่
นี่เก้า
ว่าตังค์ไหนก่อนเนาะ
เก้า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 
ไอ้สองคนนี้มันแต่งตัวเท่ดิ
เอาอีกเปล่า
ให้เด็กหยุดเรียนเพื่อมาดมฝุ่น พี เอ็ม อยู่ตรง
ว้าวรอกูตา
เพราะของมันยังเต็มอยู่
มานี่มานี่
เต็มชาย เสื้อแดงจ๋า ขายได้ไหม ก็มองก็มองไม่ไม่ซื้อเองอ่ะก็มันมีตัวเดียว ก็เมื่อกี้มองไม่ซื้อ
ถึงไม่เห็นหวาน
หายไปแล้ว
มันยังไม่ค่อยเห็น
ฟองไปแล้ว นี่แหละ
เฮ้ย
มา
เข้าจริงๆเข้าจริง
แล้ว
คันแดงให้หลานไปเลย
โอ้รถบ้านเขาก็มีไม่กี่คันแหละตาพาไปขี่รถไฟฟ้าพาย่าไปข้าวได้
เก้า
แต่ย่าขี่ไม่เป็น
เก้าดู เก้า นี่นี่นี่ ไปแล้ว
มาเลย
บอกเลยว่าล้ม
พี่ปอขับสามขายังไม่ได้เลย พี่ปอขับไม่ได้สักอย่างเลย
เออ แล้วย่าไม่เข็ดเหรอวะ
โตไปอยู่บ้านอย่างเดียว
อ่ะไป ไป เก้า เก้า ไป ไปให้กงเป่าเหนื่อยแล้วไป ไป
โอ้มันไม่เอาอีก
ไป
ไม่เอาเว้ยไม่เอาเว้ย
ไปไปไป
ให้คนคนอื่นเป่าเอาเอา
ไม่เอาเว้ยไม่เอาเว้ย
อ่ะมาหาป้า
ไปให้ป้าเป่า
ขับยัง
ไปให้นุ่นเป่า